สวัสดีครับ ผมโจนะครับ คลิปนี้ผมจะแนะนำซอฟต์แวร์ SHURE Wireless Workbench นะครับสำหรับมอนิเตอร์ควบคุมและบริหารจัดการความถี่ให้กับ Shure SLXD ผ่านคอมพิวเตอร์กันนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้เราไปที่เว็บไซต์ของ Shure นะครับผมพิมพ์คำว่า www.shure.com นะครับเสร็จแล้วนะครับไปที่หัวข้อ Support นะครับแล้วก็เลือก Tool นะครับแล้วก็คลิกไปเลือกที่ WWB6 นะครับหรือว่า SHURE Wireless Workbench นั่นเองนะครับจากนั้นให้เราทำการคลิกดาวน์โหลดนะครับ คลิกดาวน์โหลดอีกทีนะครับ ให้เราระบุข้อมูลเบื้องต้นนะครับผมก็ระบุอีเมลนะครับ ระบุพื้นที่นะครับเลือกประเทศไทยนะครับให้ใส่ company ด้วยนะครับต้องการรับข่าวสารทาง Shure ก็กด yes ถ้าไม่ต้องการก็กด no นะครับแล้วกด submit นะครับ รอสักครู่นะครับมันก็จะขึ้นหน้าต่างให้เราดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ไปใช้งานนะครับซึ่งเราสามารถเลือกเวอร์ชันได้นะครับว่าจะเป็นเวอร์ชันสำหรับ Mac หรือ Windows นะครับผมเลือกเป็นเวอร์ชันของ Mac นะครับ ดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะได้ไฟล์ install ของ SHURE Wireless Workbench ขึ้นมานะครับให้เราติดตั้งลงที่เครื่องได้เลยนะครับ เมื่อดาวน์โหลดติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับให้เรามาเปิดตัวโปรแกรมเพื่อเรียกใช้งานนะครับให้เราดับเบิลคลิกที่ซอฟต์แวร์ได้เลยนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับระบบจะทำการตรวจสอบว่าคุณต้องการใช้อินเทอร์เน็ตพอร์ตช่องไหนนะครับเราก็ต้องมาดูว่าอินเทอร์เน็ตพอร์ตที่เราต่อกับเครื่องรับเราใช้เป็นอินเทอร์เน็ตชื่ออะไรนะครับอันนี้ผมใช้ชื่อ Thunderbolt Ethernet นะครับสังเกตที่ IP address ก็ได้นะครับ IP address ก็จะระบุว่าเป็น 169.254.84.115 อันนี้เป็น DHCP ของเครื่องรับนะครับให้เราคลิกให้ถูกต้องนะครับแล้วกด Save ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าเครื่องเราเนี่ยสามารถที่จะต่อซอฟต์แวร์เห็นกันแล้วนะครับให้ดูที่คำว่า device online ด้านล่างขวามือนะครับหากขึ้น device online ขึ้นมาแสดงว่าตอนนี้เครื่องเราสามารถที่ออนไลน์แล้วก็ต่อบนระบบ network ที่เห็นกันแล้วนะครับเราสามารถที่เรียกใช้งานซอฟต์แวร์ได้ทันทีนะครับสำหรับซอฟต์แวร์ของ SHURE Wireless Workbench นะครับหัวข้อหลักๆที่เราจะใช้งานก็จะมีอยู่ในส่วนของ SHURE Frequency Coordination นะครับ หัวข้อนี้จะเป็นการนำเครื่องรับนะครับมาสแกนให้โชว์เป็นกราฟให้เห็นบนซอฟต์แวร์นะครับจากในซอฟต์แวร์นะครับเราใช้ Shure SLXD มาทำการต่อใช้งานร่วมกับซอฟต์แวร์นะครับเพราะฉะนั้นผมจะเลือก Channel Scan เป็นของ SHURE SLXD นะครับหัวข้อนี้จะเป็นการสแกนหาความถี่บริเวณโดยรอบนะครับเพื่อที่จะให้เครื่องเอามาคำนวณแล้วก็วิเคราะห์ความถี่ที่จำเป็นจะต้องใช้ต่อไปนะครับเมื่อเราติ๊กถูกที่ช่องเครื่องรับแล้วเนี่ยสิ่งต่อมาคือในเรื่องของการสแกนนะครับการสแกนเราสามารถที่จะสแกนได้2แบบครับ1ในเรื่องของสแกนกวาดไปรอบเดียวนะครับ2คือสามารถสแกนได้ตลอดแบบเรียลไทม์โดยไม่หยุดนะครับจนกว่าเราจะสั่งหยุดเองนะครับโดยขั้นตอนนี้ผมจะเลือกเป็นแบบ one sweep นะครับก็คือการสแกนแค่ครั้งเดียวนะครับจากนั้นผมก็กดสแกนสเปกตรัมจะทำการสแกนหาความถี่บริเวณโดยรอบนะครับที่เสาอากาศสามารถที่จะรับได้นะครับแล้วก็จะโชว์เป็นกราฟมาแสดงให้เห็นบนหน้าจอนะครับว่าตอนนี้พื้นที่ที่เครื่องเนี่ยสามารถที่จะสแกนหาความถี่ได้เนี่ยมีความถี่บริเวณโดยรอบอะไรที่สามารถใช้งานได้บ้างและมีความถี่เจ้าถิ่นที่เป็นอุปสรรคอะไรอยู่บ้างนะครับ จะสังเกตว่าผมสแกนไปหนึ่งรอบเนี่ยผมเจอความถี่อยู่ 2 ยอดนะครับที่เป็นอุปสรรคต่อการใช้งานนะครับคือความถี่ที่ 700 เมกะเฮิรตซ์นะครับกับความถี่ที่ประมาณ 750 เมกะเฮิรตซ์นะครับ2ความถี่ นะครับหัวข้อต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของมอนิเตอร์นะครับมอนิเตอร์จะเป็นการตรวจสอบสถานะหน้าเครื่องนะครับเราสามารถที่จะตรวจสอบมอนิเตอร์ได้ผ่านซอฟต์แวร์ได้เลยนะครับเราคลิกมอนิเตอร์ขึ้นมานะครับเราก็จะเห็นค่าของ RF นะครับสัญญาณ RF สัญญาณ Audio แล้วก็เราสามารถที่จะเพิ่ม gain ผ่านทางช่องทางนี้ได้เลยนะครับ หัวข้อต่อมาก็คือในเรื่องของ Timeline นะครับเราสามารถเลือกดู Channel ที่เราใช้งานได้นะครับผมว่าตอนนี้การทำงานของเครื่องระหว่างภาครับและภาคส่งสัญญาณการใช้งานเป็นอย่างไรนะครับเราสามารถที่จะตรวจสอบดูได้ว่าสัญญาณความแรงของเสาอากาศระหว่างเครื่องส่งและเครื่องรับตอนนี้เป็นแบบไหนนะครับมีความแรงมากน้อยอย่างไรนะครับสามารถที่จะดูเรื่องของค่าแบตเตอรี่ได้นะครับหากเราปิดไประบบก็จะทำการให้เราเซฟนะครับเราก็สามารถที่จะเซฟไฟล์เก็บไว้เพื่อไปตรวจสอบแล้ววิเคราะห์ในภายหลังได้นะครับหรือเราจะเลือกเป็นแบบ auto timeline ก็ได้นะครับก็คือเปิดเครื่องมาปุ๊บให้มัน record เลยก็ได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นวิธีการติดตั้ง Wireless Workbench บนคอมพิวเตอร์และวิธีใช้งาน Wireless Workbench นะครับร่วมกับ SHURE SLXD เบื้องต้นนะครับผมเรามีขั้นตอนนิดนึงว่า SLXD เนี่ยจะสามารถใช้ Wireless Workbench ได้นะครับคุณจะต้องอัปเดตเฟิร์มแวร์ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดซะก่อนนะครับแล้วนอกจากนี้นะครับ SHURE Wireless Workbench เนี่ยยังสามารถใช้ร่วมกับอุปกรณ์ไร้สายของ SHURE นะครับที่รองรับระบบ Network แทบจะทุกซีรีส์เลยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ